ผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับมาอยู่บ้านอยู่ซองแล้วครับผม หลังจากที่ ขายของอยู่ร้านเรียบร้อยแล้วก็สิมาหากินข้าวกินน้ำคือเก่าแล้วครับผม เข้าบ้านเข้าซองก่อน โอ้เมื่อยคักครับผมอากาศก็ฮ้อนฮ้อน ครับผม ครับมาเจอกับแม่นงอีกแล้วครับผม
สวัสดีจ้า
ครับผม
<laughs> โอ้ยมื้อนี้ห่างท้องมาว่าสิมากินหนึ่งกุ้ง ปกติมันสิมีอยู่ทางเข้าบ้านอยู่อาทิตย์จ้ะ
อ๋อ
เลยเฝ้าเลย
เลยเลยเฝ้ากะทิ
จ้ะ หนึ่งกุ้งตำบักหุ่งแซ่บๆว่าซั่นว่า
วันนี้กะทิเล่นอาหารของเฮาตัวมันบ่
จ้าโชคดียายน้องจังค่อยมีอั่น
น้องน้องงัวกับ
น้องงัวก็เลยตักเอาตะไคร้สากับเนื้อเสือลวกกินกับตำบักหุ่งแทนกุ้งจ้ะ <laughs> ว่าลาบปากว่าถึง
โอ้จัดเอาเลย แซ่บๆเลย ครับผม
ไปเก็บบักหุ่งก่อนจ้ะ
ครับ
โอ้ย บักหุ่งหน่อยต้นเก่า
หลายต้นอยู่หาว่า
ตก ตกนรกว่าสิตายก็ว่าตายแต่ว่ากรอบกรอบจ้ะ
ก็ก็พอได้กินก็พอได้กิน
จ้ะ เออ
อ่ามามามา ได้บักนาวยังล่ะ นี่
เน่า
นี่แหม่
มึงเน่าก็เก็บทุกมื้อทุกมื้อ
ด้วย อยู่ใกล้ๆกันแล้วครับผม
จ้ะ
เอาหน่วยเดียวกับพ่อคุณแม่
เน่ามึงเน่าเป็นผิวบางไหม ตำใส่เปลือกความแซ่
ของแท้ของแท้
บแซ่บหอมจ้ะ
เอาพ่อละ
เอาจักสองหน่วย
อืมพอพอพอ
เอ้ยมามา
บักฮวงเหือมตัว
หุงเฮิม มาฝานเปลือกเอาใส่ให้มันได้เป็นปุ๋ยกำลังปลูกบักกันอือ
ครับผม ย่ำออกก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง
ข้าง ข้างมาไว้ก็ยำหุง
อ่า
จังซี่แหละแต่พอแต่แม่พาตำละยำแต่ว่าคู่มือนี่ก็
เฮ้ยก็ตามยุคตามสมัยแล้วครับผม
อยู่ร้านก็ขูดเอาเนาะจ้ะ
ครับผม
ยำมันบ่ทัน
ย่ำพร้อมขูดน้ำหมดแล้วครับ
จ้ะ
บางคนบอกว่าย่ำก็แซ่บ
ยำมันตอนใหญ่ดีเด้
คัน คัน
<laughs> มันกรอบดี
คันขูดก็เป็นอีกแบบนึงเขาเจ้าว่า
สำหรับแขกวัยรุ่นเนาะ
ครับผม ถ้าหมูแซ่บคุยกับอัน ลวกเสือกับ หนองงัวเนี่ยนะ
ยายต้องตัดเอาตะไคร้สา
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแนวเจ้าของ กินได้แหละครับผมของเคยกินมันก็
จ้ะ
มันเกิดสิมีความสุขในการกินเนาะ
บ่มื้อนี้ยายน้องตั้งใจว่าสิมากินหนึ่งกุ้งเด้จองไว้แต่หลายมื้อแล้ว
อืม ครับ มื้อนี้เพิ่นก็บ่มาซะ
จ้ะ
อาจสิเป็นมีเหตุผลกลใดก็
ดียังมีกับข้าวติด
เฮาก็บ่ฮู้ครับผม
จ้ะ
ก็ เฮาก็บ่ได้ซีเรียสนะครับผมมีหยังก็กิน มีของอยู่ในตู้หยอกตู้เย็นเฮาก็เอาออกมากินครับง่ายๆ
จ้ะ
แซ่บๆนัวๆขอให้แซ่บขอให้ถูกปากครับผมตามรูปแบบของคนอีสานบ้านเฮาครับผม เดี๋ยวคุณแม่สับบักหุ่งกันแป๊บนึง อุ้ยน้ำเดือดเลยคุณแม่เลย
เดือดแล้วบ่
อืม เดือดกระทั่งน้ำเราอันเฮาตำหุ้งก่อนคุณแม่
จ้ะ
อืม ปล่อยให้มันเดือดอยู่นั่นล่ะ
ใส่เปลือกน้ำพร้อมเด้
นั่นแหละแนวในห้อยมัก โอ
แถมบักฮุ่ง้เฮิม
บักฮุงเฮิมอีกต่างหากบาดเนี่ยเอา
<laughs>
กินแซ่บๆกันนะบาดเนี่ยเอาใส่เบิดใส่เบิดใส่เบิด
ใส่เมือปาด
กินหัวกินเขามัน ใจกว้างเขาใจกว้าง เพื่อคนนั้นเพื่อคนนี้แต่ตำว่ามันตำกินทีเดียว
<laughs>
โอ้โห มันสุดยอดร่างกาย
ปาดเป็นแต่เผ็ดแท้
นี่แหละมันค่อยจูจาดลวก
อื มแก้ปวดหัวแก้ปวดหัว
เสือกับ ไอ้
อ่า
น่องงัวแซ่บๆว่างโปะข้างหน้านะโอ้โหเขาว่าต้องเลยมื้อนี้
ไปไปใส่ถาดไปโหลดพอ
มามามา โอ้ นี่แหละกระจายกระจายหวาน
สุดยอดความเผ็ด
ไปไปลวกกันต่อเลยลวกน่องงัวกับเสือต่อเลย
จ้ะ
อ่ะ
น้ำเดือดแล้วมื้อนี้บ่ได้น้ำซุปมาเอาเกลือเดี๋ยวจ้ะ
อุ้ยเขา
เกลือกับ
เขาลวกข้อมันหอมๆกับว่า
ผงปรุงรสนะจ้ะ
นิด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 อย่างละนิดละหน่อยครับเพิ่มความนัวเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอา
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพราะว่าลวกน่องงัวมันต้องใส่เครื่องหลายๆ
มันจะได้หอมครับผม
อ้าว
เอา
เดือดแล้วหอมห่วยๆแล้วเอาน่องงัวลงก่อนจัดน่องงัว ต้มก่อนจักหน่อย น่องงัวสุกแล้วจึงค่อยเอาเนื้อเสือใส่ อ่าเดี๋ยวสิ
อื
โอ
มน้อง้งัว ให้เราพ่อแม่ลงด้วย พอแล้ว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 
อืม โอ้ย หดเข่า
อืม ธรรมดาเอาบัดนี้เอาเนื้อเสือใส่เลยบัดนี้เพราะ น้องเนื้อน้องงัวห่อใส่ก่อนเพราะว่า
จ้าน้องงัวสุกแล้วจึงค่อยเอาเนื้อเสือลวกใส่คนสองสามที่ก็เอาละจ้ะ
เสือใส่ พอแล้วมันเปลี่ยนสีแล้วก็พอแล้วแซ่บๆครับผม
จ้า สวัสดีจ้า <laughs> แล้วแล้วลวกลวกไข่สากับเนื้อเสือ
ลูกกระสากับเนื้อเสือสวัสดีครับท่านผู้ชมคร
จ้า ดีแต่ว่ามีของอัยู่ในตู้เนาะ
บผม ครับ
บ่ซั่นยายน้องบ่ได้กินข้าวแลงเลยมื้อนี้ <laughs> มาจ้า
หา
กินน้ำกันแซ่บๆโอ้ยตั้งใจว่าสิมากินกุ้งหนึ่งเนาะ
หากินแล้วครับผม เอออย่าไปอะไรอาวรของเก่าของที่หลังไปหน้าอย่างเดียวครับผม
อื ม
แซ่บๆนัวๆครับผม
<laughs> ไอ้ความตั้งใจนะ
มามากินด้วยกันครับผม
จ้า มาอันนี้ก็แซ่บคือกัน
เรื่อยๆเลี่ยงๆอืม
ของเฮาก็แซ่บ สุดยอดคือกันละมื้อนี้จ้า
มีแต่แนวกินนัวๆแซ่บๆเบิดล่ะเนี่ยนะ
โอ้มื้อนี้ผักกะหลาย บอกมาละ
ไม่ต้องบรรยายหรอกถึงผักอยู่กับสวนผัก
ขอกล้วยนี่ก็ นะ <laughs> นำซะเถอะ
มือนี้บ่ขอจัดนี่เอาจัดเนื้อเสือกัน
อืม มื้อนี้บ่ได้ปลาแดกตอนเด้ ปลาแดกตอนยายนงบ่ได้เอามาได้ปลาแดกต้มไว้ อืม อืม น้ำปลาแดกต้มไม่แซ่บคือเก่า อืม ขอสดน้ำตำหูต่อ
ไข่สาครับผม ไข่สาหนองงัว อันนี้เชื้อน้ำมันแต่ไข่สาล้วนๆเลยครับผม
หอมเปลือกบางหน้าพอ แก้วขมบ่เห็ด จิ้มตำบักหุ่ง คุยตำบักหุ่ง อืม ตำกับตำบักหุ่งเฮิม
มันจะมีความหวานในตัว
จ้ะ
หมูฮงเฮิม คนมันทำมักอะไรหมูฮงเฮิมแต่คนทางภาคกลางเขาจะบ่มักเนาะ
จ้ะ
เขาจะว่ามันมันจังได๋บ่เขาจะว่า
เพิ่นใส่ตำไทยขันขันหมูหุ่งเฮิม
อืม บอกถึงว่าเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยโอ้บักฮงเฮิมนะกับหัวหอยนะ หอยหน้านะ โอ้โหกินดิบๆเด้ ขวนหอยหน้าออกมาคุยคำใหญ่เลยโอ้โห
สามสิบปีแล้วบ่ได้กินบักหอยปัง ยายน้องอยากอยาก แขนจอกก็
จังได๋ก็ฝากความคิดถึงขึ้นฮอด แม่บัวบางกะปิ แม่น้อยเชียงใหม่เนาะ
เชียงราย
เนี่ยเชียงราย
ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
ครับผมใจดีใจดีอืม แล้วก็น้องอุสะน้อง เอ่อ ยุพาออนสาก็อยู่เยอรมัน แต่น้องสุปนีกิมก็อเมริกา อืม
ขึ้นฮอดทุกผู้ทุกคนละจ้ะ
มันน้องก็อยู่อังกฤษ อืม อยู่ทองหล่อก็น้องนาฤมล อืม ต้องขออภัยบางคนจำชื่อกันบ่ได้ครับผม <laughs> บ่ได้เจอกันโดนแล้ว ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยก็ ร่วมกลุ่มบ่ได้ตามมาตรการของรัฐบาลเพิ่น ก็เลยจังซี่
เพิ่นว่า แยกกันเราอยู่รวมหมู่เราตายว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยต้องแยกจ้ะ
เป็นตุเป็นตุ เป็นสุภาษิตใหม่ อยากเมือบ้านอยากไปไสมาไสก็ไปยากเขา
หวานดี
ดอกไม้ก็หล่นลงพร้อมก็เลยเอามาประดับพร้อม
เห็นเขาอยู่ใต้ห่มไม้
เอออยู่หน้าบ้านครับผม
หน้าบ้าน อืม
อืม
มัน
เนื้อเสือนี่เว้าถึงว่าเนี่ย กินกับอิหยังก็แซ่บเนาะ
จ้ะ
กับตำบักหุ่งสิก็แซ่บความลวกความกานี่ อืม
ลวกคุยตำหุ่งหรอติ
อืม คือแจ่วขม ก็แซ่บ แต่อย่าลวกโดน น้ำเดือดๆลงปั๊บขึ้นปั๊บเลย
ลวกโดนมันเหนียว
คือจังอัน เฮ็ดคือไข่ออนเซ็น
<laughs>
บอกถึงว่า เอฟ ซี เฮาทั้งสปป.ลาวก็หลาย
จ้า
อืม ทางเวียดนามก็หลาย น้องมิมิ อืม เพิ่น เพิ่นเขียนมาก็เขียนเป็นภาษาของเพิ่นเฮาก็อ่านบ่ออกคือกัน เพราะว่า ภาษาอังกฤษเฮาก็งูๆปลาๆ อืม ก็ตอบเท่าที่ตอบได้ครับผม Yes No Okay Thank you นะผมถนัดจัง ก็จะว่ากัน บ่เน้นเข้าแล้วครับผม คุยตำบักหุ่งเอา อืม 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 อืม
เอาน้ำลงไปแข็ง
อืม
อืมแม่น
แต่ทางบ้านจะบ่เห็นก้น นี่ น้ำไหลเพิ่ม แรกว่าเฮ็ดน้ำจิ้มพร้อม เอาไปว่ามันพอดี
หมกแตงไข่หน่อยยายน้องกำลังปลูกอยู่ <laughs>
โอ้ยแม่งตัวท้องหลายอย่าง
แต่แม่งเต่าทองมันกินดีดี
มันเป็นไง อ่า อันชุดนี้ก็ชุดมาจากทำงานนะครับผมบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่
กินข้าวก่อนจั่งค่อยอาบน้ำ
มากเลย กินข้าวแล้วอาบน้ำนอน ไปทุ่งนาก็เงียบ นำถนนก็เงียบมาบ้านก็เงียบครับผม ดีดีบรรยากาศทุกมื้อนี้เงียบสงบดี
บางคนก็บ่อยู่บ้านเด้
อืม
<laughs>
เขาเจ้ากลับบ้านนอก
จ้า กลับไปพักผ่อนอยู่บ้านเฮาว่าซั่นว่า หากินปูกินปลาว่าซั่น อืม หมื่น มื้อนี้บ่มีรอบดึกเด้อ
โอ้ยกินขาดเดียวแล้วพ่อ
<laughs> สดน้ำเต้าหู้ใส่ไข่สา
อื้อหือ ไข่สาเนี่ยมันนัวว่ะ ผมว่า มันมีของติดตู้เย็นก็เอาออกมาให้กินครับผม คัน ซื้อแต่มุ้งมากกับโปใส่เลยเนาะ
จ้ะ
อืมข้นๆใส่เลยก็ได้
คุย
อืม
ดอกไม้มันก็ลดลงมาเลย
กินมันหรอเป็นยัง
<laughs> มันเป็นแนวกินอยู่
อืมเผ็ดกินเอาวะ ว้า โอ้ แซ่บแบบแห้งๆ
เอ้ายังหล่นมาอีกอยู่ ท่านเป็นดอกผักติ๋วเบิ่งแน่เด้อ จะกินกระตำหุ่งเลย
กินได้คือกันนี่ก็จะว่าทุบแป้งทอดว่าซั่นนะ
เนี่ย
อืม ดอกทองอุไรเนี่ย เป็นยา
จัก บ่เคยกิน
โอ้ เอาแม่ตาม
อืม
ตอนเนี่ย
อืม เดี๋ยวหรอ ตอนไข่อก
ของ จะค่ำ
โอ้แซ่บแปพี่น้องเอ้ย
อืม หากินยากในบ้านเฮาก็เลย
เวลาทำงานก็ตั้งใจทำคักเนาะเนาะ
เนาะ
เวลากินก็กินคักเนาะ
ธรรมดา
<laughs> อยู่สองเฒ่าคันบ่ตั้งใจเฮ็ดคักๆมันก็บ่ทัน อืม หอมน้ำบักนาว คันเก็บจากต้นใหม่ๆนะหอยมีบ่ให้มีแต่ให้เอาเปลือกใส่
มันแซ่บครับผม
พากันยำกิน
เปลือกมะนาวเนี่ย เราบ่ได้ฉีดยาพร้อม กินก็เลยสนิทใจครับว่าปลูกเอง มันเลยสนิทใจครับ อยู่นี่มีครบเกือบเบิดแหละข่าตะไคร้ใบมะกรูด สาเหตุที่ครบนี่แม่นหยัง ปีห้าสี่น้ำท่วมไปซื้อเขาเจ้าเนาะ โอ้โฮ
บ่มีพร้อม
บ่มี ขี้ตะหนี่คือหยัง สองแง่งหนึ่ง สามสิบสี่สิบบาทป๊าด
บางมื้อต้มปลาก็บ่ได้ใส่เครื่องเครื่องต้มยำซ้ำ
มันบ่มี
มันหาบ่มี มันก็ท่วมเครื่องหลังบ้านพุ่นเนาะ เอาก็ปลูกกับพืชมันก็ตาย
ก็เลยเข็ดเลยมั้ง
ปลาบ่อึดกินแต่ว่าเครื่องต้มยำหาสิใส่ก็บ่มี กินพอเหลืออีกสองตอน
อ๋อเอาอิ่มแล้ว
กินมื้อ อืม
เหงื่อไหลบัด ว้า
เอาไปจุ่มน้ำ
ฝาก
ต้นเจ้าของ
ฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะครับเด้อครับ จั่งใดก็ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลคนรอบข้างนะครับ
จ้า
จั่งใดก็อย่าถิ้มอย่าปะกัน
จ้า
เออยามมีเพศภัยมาเราก็ เกื้อกูลเท่าที่เราจะเกื้อกูลกันได้ครับผมสุดความสามารถก็ต้องปล่อยวางครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีคร
ขอให้อยู่รอัดปลอดภัยทุกคนทุกคนเลยจ้าเด้อ
บ ครับสวัสดีครับผม
มีแต่ความสุขความเจริญจ้า